วันนี้นะคะเคียจะต้มยำน้ำใสปลานิลค่ะ ปลานิลซื้อมาแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆๆหัวมันก็ผ่าเป็นสองซีก แล้วก็ล้างให้สะอาดด้วยน้ำเกลือกับน้ำส้มสายชู ล้างจนกว่าจะหายกลิ่นคาว ไม่ต้องกลัวว่าเนื้อปลานิลจะเปรี้ยวนะ เพราะว่าเราต้องไปล้างออกเราไม่ได้ใส่ลงไปอย่างนั้นเลย ล้างหลายๆรอบเลย ล้างจนกว่าจะหายเป็นเมือกอะ่ะ ต่อจากนั้น ตั้งหม้อ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด หอม มะเขือเทศลูกหนึ่งใส่ลงไป แล้วก็ปรุงรสไปเลยเกลือ ผงชูรส น้ำตาลนิดนึงตัดรส แล้วเดี๋ยวมะนาวเราใส่ทีหลัง มะนาวกับผักชีฝรั่งแล้วก็ใบมะกรูดเราใส่โรยที่หลัง โรยที่หลังแล้วก็น้ำมะนาวเดี๋ยวเราปิดไฟแล้วเราถึงจะบีบเราถึงจะใส่ลงไปไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขม รอให้น้ำเดือดก่อนแล้วค่อยใส่ปลา น้ำเดือดแล้วนะปลาลงเลย ปลาที่เราล้างสะอาดแล้ว แล้วก็ไม่ต้องไปคนเขานะ ให้เขาเดือดให้เขาสุกก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันคาว